เอาไปเลาะ เอาไปเลาะทุกคนนะ
เออ เอาไปไปซะ ย่านขายบ่เบิด ระวังนะ เพิ่นเทเลยเนาะ โอ้ แบบโจมขึ้นนะ เพิ่นกะ อยู่เทิงเพิ่นกะใช้ นี่ บางทีอยู่ทางลุ่มกะเทเลยพี่น้อง พี่น้องเอ้ย เปิดภาพมามื้อนี้ท้องฟ้าสีคราม ก่อนอื่นก็กราบทักทายสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสุขุสุคน พบพ้อกับสาวแก้วมื้อนี้อยู่บ้านน้องปลาพี่น้องเอ้ย มาบังเอิญ สาวแก้วก็เดินทางมาแต่ทางไกลพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็เลยแวะมาหาทางน้องปลา รถไฟไหม้แท้นี่ แม่นบ่ มีพวกสงสัยย่านว่ามาแต่ทำงาน สิพากันไปไสบัดนี้
มาขายกะแล่ม
ไปขายกะแล่ม
นี่นะ นี่เดี๋ยวบ่รถเต็ม
มึงจะใส่บ่
ไปขายอยู่ไสน่ะ
ขายอยู่ กูแล้วไปทั่วหมด
อ้าว สบายดีเด้อ
สบายดี
เบิ่งกะแล่มน่ะ โอ้
85 นั่นเลย
เอาไปขายอยู่ไสนี่
ไปขายทางพุ้น เลาะมาแต่พุ้นแล้วก็เข้าบ้าน
อ้าว คือบ่เข้าบ้านก่อน
บ่ ออกนอกก่อน ออกนอกก่อน สบาย เข้ามาบ้านทำมัน
เฮิงบ่นี่ เฮ้ย รถน้องปลาจักอันนี้
บ่แม่นรถน้าบ่าวค่ะ
น้าบ่าวผู้ใด
น้าบ่าวมอม
เออ เพิ่นซื้อให้เจ้า
บ่ เพิ่นซื้อไว้นี่นะ
เพิ่นเอาไปเลาะ
เพิ่นเอาไปเลาะทุกคนนะ
เออ เอาไปไปซะ ย่านขายบ่เบิด ระวังเด้อ ทางหลังเด้อ โอ้ย ไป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  โอ้ พี่น้องเอ้ย ไปขายของเพิ่นกะ พ้าวคอยเด้อ โอ้โต โอ้ พากันไปแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็เลยบ่ได้ค่อยคุยนำเพิ่นพี่น้องเอ้ย เพราะว่าเพิ่นสิไปขายเครื่องขายของว่าซั่น ไปขายกะแล่ม เป็นแม่ค้าขายกะแล่มทางน้องปลากับพี่น้อง มื้อนี้ก็มาพอดีเจอทางหน้าพ่อตู้เพิ่นปั่นข้าว เนาะ เพิ่นปั่นข้าวปั่นน้ำ โอ้ น้องเอ้ย คือมาเบิ่งทางเพิ่นปั่นข้าวก่อน โอ้ โอ้ เอา ป้า ปั่นข้าวอะไรบ้านนี่ พี่น้องเอ้ย หากระปั้นนี่บ่แม่ตู้ โดย สบายดีเด้อ โดย ตก ปั่นรอบแลงเนาะ
โอ้
เบิ่ง ไปเบิ่งก่อนเพิ่นเฮ็ดงวดใดนี่ อ๋อ ผู้ถือผ้าก็ถือผ้าพี่น้องเอ้ย เพิ่นเทเลยเนาะ โอ้ แบบโจมขึ้นแล้วเพิ่นกะ อยู่เทิงเพิ่นกะใช้ นี่ บางทีอยู่ทางลุ่มกะเทเลยพี่น้องเอ้ย เพราะว่าพรมันใหญ่ อ๋อ เนาะ โอ้ ปั่นข้าวนาแม่ตู้น้องปลามื้อนี้พี่น้องเอ้ย มาลุ้นกันว่าสิได้จักกี่ศอกเนาะ เอ้า แค้นบาดนี้ เพิ่นใส่ข้าวเปียกเนาะ โอ้ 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 รุ่นม้างเลยนี่ <laughs> อ้าว เครื่องปั่นแค้นเนาะ ข้าวเปียกบ่เนาะ ข้าวชุ่มเนาะ พอดีช่วงฝนได้นี่นะ โอ้ พี่น้องเอ้ย ป้าโต้ ข้าวแค้น ข้าวแค้น ข้าวเปียก แม่น แบบว่าข้าวมันบ่ได้ตากฝน แต่ว่าข้าวบ่แห้ง เพิ่นเอาขึ้นมาเลยเนาะ แต่ว่าเกี่ยวมื้อนี้ ตอนแลงเอาโลดจังซี่นะ อันนี้สงสัยอันว่าทางไฮ่นี่นี่นะ โตบ่แห้งนี่ จักว่าโตเลิศนี่ จักว่าแม่ตู้
ของฟางแล้วมันบ่เห็นของแก่เจียวไปร้านของข้าวก็มี
โอ้ย คือมะพร้าวย่านเขามาปั่นบ่
ย่านคน
ย่านพูด
ของเขาว่ามันสิมาอีก
เอ้ยย่านฝนตกซะก่อน อ้าวโธ่ แต่บ่เป็นหยังพี่น้องเอ้ยผู้ต่างเพิ่นกำลังแก้ไขอยู่ เพิ่นก็ค่อยปั่นกันเนาะ รอลุ้นกันพี่น้องเอ้ยเพิ่นว่าปีนี้กับปีที่แล้วนี่ ตัวใดเสียหลายกว่ากันว่าซั่น โอ้พี่น้องเอ้ยเพิ่นปั่นทางนี้นะแบบว่าพรเข้าเพิ่นก็พรใหญ่พี่น้องเนาะ เพิ่นเอาขึ้นไปนี่ แต่เกี่ยวเพิ่นก็ โอ้รอน้ำมือเลยรอตากเพราะ ให้มันพอเข้าขาดก่อน ก็ต้องไปก่อน เพราะว่า ก่อนมันลม โอ้ลมเนาะโอ้ โอ้พี่น้องเอ้ยโอ้พ่อสักสองสาวสักทายสบายดี เอาหมกสมโอมาต้อนเพิ่น ป้า หมากบักใหญ่บ่ได้ทายเอาตอนหมากใหญ่พี่น้องเอ้ยมาเบิ่งตอนแกะกาบ
แกกลับแล้ว
น้องติ๊กแกะกาบแล้ว หน่วยเด้ซ้ำสองกระปั้น
แก
บันออกมา
บ่มีหน่วยใหญ่เนาะ
ซ้ำกระปั้นเดี๋ยวบันออกมาแล้วนะ ป้าโธ่
มีบอก
ยังมากอกนี่สุกแล้วบ่นี่
จักเขามา
โอ้ยังบ่สุกหรอกนะ
รถเยอะ
มันก็สิแซ่บคืออันโตเฮาซื้ออยู่บ่เนาะ
จังแล้ว
เออ ลองลองลอง
กินน้ำก่อนค่ะ
บ่ฮู้
ซีมึงโน้มีตู้แซ่บบ่
บ่แม่นส่งปลา
โอ้ย เพิ่นยังบ่ได้เอามือเมียนเฮือนเพิ่นบ่
เมื่อนั้นแล้ว
อืม
มันหมด
เอ้ยเพิ่นสิเมียนเบิดแม่นง่ายเนาะ เครื่องบ่แม่นน้อย ลองมึงโน้บ่สุก เป็นอะไรสมบ่ โอ้ยเว้าบ่ชอบบ่เธอบ่ลองหรอกข่อย
เอาน้ำปลาก็นะ
หวานบ่
ยกนี่แม่
ต้องกินส้มแบบนี้นะ
น้ำปลา
เอาลองลองลองกูคน
กินส้ม
ข่อยสิให้หมู่ลองก่อนดอกข่อยน่ะ
เนาะ
ลองดู <laughs> สวงวะโลด
เก็บมากระแจ
<laughs>
อันนี้เขาว่ามัก
บ่ หมากส้มโอ แต่เก่าส้มสิบ่ ใครเคยกิน
มันหวานก็หวาน
เออ
มันส้มก็ส้ม
บ่ ซื้อตอนนั้นซื้อมาแต่ไสวะ ก็บ่ได้ส้มแฮงปานใดเลยเนาะ
โอ้ น่ะ พันธุ์มันเนาะ
อันนี้หมากส้มโอคักๆ อันนี้เนาะ แต่บ่ได้ไปเกี่ยวข้าวบ่มื้อนี้ เป็นหยัง
แล้ว แล้ว แล้ว
โอ้ ยังท่งไกลพุ้น
นาท่งเพิ่น
ของเพิ่นเฮ็ดนาหลายท่งเนาะ
นาหลายบ่ได้ข้าว
เอ้า เฮ็ดนาหลายก็ได้ข้าวแล้ว นาหลายสิบ่ได้ข้าว
บ่ได้ข้าว
ยังเหลือแต่ทุ่งไกลบัดนี้ มื้อใดไปเกี่ยวทุ่งไกลมื้ออื่น ไปนอนพุ้นบ่
เที่ยว
เที่ยว
โอ้ย บางทีแม่นอน บางทีเขาบ่นอนเด้อ
<laughs> เป็นอะไร
เที่ยวมันบ่มีไผอยู่ทุ่ง
ไปตัดอ้อย บายๆ ว่าจะเดิน
เออ เอาไปตัดอ้อยแต่ก่อน แต่ว่าไปนั่นไปเกี่ยวข้าว
มัด 2,000 เขามาเอา
ไปตัดอ้อยอยู่ใช่น่ะ
ตรงขวาง
เออ มื้อสิไปตัดอ้อยก่อน
เขามาเอา
บ่มีเงินใช้แล้ว
เบิดไวแท้หากะมากะ
แต่ว่าเขาแล้วแม่
เนาะ น้องติ๊ก
หากะมา จักมื้อพุ้นนี่
<laughs>
หมดเลย
เนาะ หากะมาสิเบิดไวแท้
คือยังว่าไปหล่อทางไหน
เออ
ติ๊กบ่ได้ไปทางใดก็เห็นขี้ม่วนดิ
<laughs>
เห็นสิว่าบ่ เห็นสิว่าเบิดเงินได้
อยู่ได้เฮือนนี้เล่มก้อนหนึ่งยังไม่ซื้อ
แล้วก็ยังไม่ซื้อได้แม่เอ้ย
โอ้
เห็นบ่ตั้งสิบอะไรที่เขาแชร์ได้ไปซื้อแคลมมา
มาบ้า
ยังบ่อุดหนุนอุสั่งติ
ยัง
เอ้ย
ได้ก่อนหนึ่งเงินยังทันได้มาจ่าย
อาจจะกินคืนนี่ก้อนหนึ่งเบิ่งเงินยังไม่จ่าย
เซ็นบ่ล่ะ เซ็น คันมาแต่เฮ็ดงานช่วงสิเลี้ยงแท้นี่
นั่นแหละ
ฮะ บ่
มีห่อหนึ่งก็ยังบ่ได้เลี้ยง
เออ เพิ่นย่าน เพิ่นมาแต่เฮ็ดงาน เพิ่นย่านแม่ว่าเลี้ยงแม่แน่มาแต่เฮ็ดงานสินะ เพิ่นได้ว่าเบิดก่อน กินแม่ส้มโอ ส้มโอได้ฟังกะคักโลด
มันก็ส้มโอ
แม่น
เขาว่ามันสิเหี่ยวแม่นี่
แม่น แล้วก็แบบว่ามันเหี่ยวมันด้นเขาว่ะ
อันนั้นแล้วก็มันหยุ่ม
ย่านแมงมดกัดหน้ามัน มันมักกัดได้
แบบว่ามันอยู่ดินแบบมันโนนแน่นะ เฮือนเราเป็นโนนเนาะ มันแบบว่าดินบ่ซุ่ม โอ้ย แต่กี้เพิ่นอยากให้เฮาหลายหมาก เฮาว่าบ่เอา บ่เอา เฮาว่า ก็เลยเอามาพอบ่เสียใจเพิ่น
เนาะ เพิ่นเอาให้
เอากินเมี่ยงกินหยังขอยปลาดอกปลาแดกเพิ่นละ
แม่น ผู้มักกินส้มนี่คักได้นี่
เชอรี่มา
ปั่นตัวเลินนะก่อน
แต่ก่อนได้ 10 สอบเนาะ
ได้ 10 สอบ
โอ้
โอ้ เพราะว่ามันบ่งามเนาะ
ว่าบ่อนได้เกี่ยว บ่อนบ่ได้เกี่ยวเนาะ ฟ้าหลายกว่า
เออ แล้วก็ผูกงัวเฉยๆ
งัวเฉยๆ
<laughs> นี่แหละมันได้ส่ำนั่นน่ะ เพราะว่ามันหล้าเลยเนาะ จนว่าเบิดผล ล้ำลุ่มเด้
<laughs>
นาน่ะบ่าวน้องปานเกี่ยวแล้วบ่ ยังบ่ได้เกี่ยว โอ้
เป็นบ้านเมียผม
เออ พุ้นแหละ เรามาแต่บ้านเมียแล้ว พุ้นแหละเราสิมาเกี่ยวเนาะ พอดีทางนี้แล้วบ่นะ เราหาทางนี้ไปเกี่ยวซอยเด้ <laughs> ไปกินลาบไก่แล้วบ่ เป็นจังได๋ แซ่บบ่
แซ่บ กินลาบปลาแซ่บ
ถ้ากินแต่มันน่ะส้มเนาะ
เออ มันก็
ข่อยบ่อยากปานใดมันส้ม พี่น้องเอ้ย โอ้ ใกล้สิเบิดแล้วเนาะ โดย ตอนนี้ทางเพิ่นกำลังปั่น เพิ่นว่าปั่นเดิ่นไฮ่ที่ลำเดิ่นหาก็ได้ 10 สอบว่าซั่นพี่น้องเอ้ยเนาะ โดย โอ้ พี่น้องเอ้ย เฮือนน้องปลาก็ได้มากับบ่พ้อน้องปลาเพิ่น พ้อพอดีบังเอิญเพิ่นไปขายกะแล่มพี่น้องเอ้ยเนาะ มันเป็นช่วงเวลาตอนแลงใน สาวแก้วก็มาแต่พู้นทางไกลพี่น้อง ก็เลยแวะมาหาทางน้องลูกปลาเพิ่น แต่ว่า <laughs> คือว่าแหละ น้องเพิ่นก็หาเงินหาคำพอได้เสียค่าไฟ ค่าฟืนค่าไฟเพิ่นน่ะ พอได้ซื้อบัตรเติมเงินแน่เนาะ โอ้ เฮือนซานเพิ่นก็ดีพี่น้องเอ้ย ทางเฮาก็ป้า ไล่แต่ถ่ายทำเฮือนซานให้พี่ให้น้องได้เบิ่งได้ชมนำกันพี่น้องเอ้ย โดย แต่ว่าเฮือนน้องปลานี่ อีตนแต่น้องปลาหน่อยหนึ่งพี่น้องเอ้ยเนาะ ยามกลางคืนเพิ่นบ่มีหมู่นอนคนเดียวว่าซั่น ทางน้องเตี้ยบัดบ่มานอนนำ เพราะว่าน้องเตี้ยดินหลัก 7 มันบ่มีสัญญาณเพิ่นว่า มีแต่น้องปลาอยู่คนเดียว โอ้ เนาะ ก็อยากเสี่ยงแหน่หน่อยหนึ่งพี่น้องเอ้ย แต่ว่าโต๊ะอันนั้นน่ะเพิ่นยังบ่ได้เอาขึ้น เดี๋ยวมามื้อหน้าสิให้เพิ่นเอาขึ้นไว้เทิงซะพี่น้องเอ้ย เพราะว่ามันฮับปัด เวลานั่งนะพี่น้อง นั่งตอนดอกตอนแลงเนาะ มีหมู่หักยังคายหน่อยหนึ่ง น้องหมวยน้องเตี้ยก็มาเป็นหมู่เดียวกันแล้วว่าซั่น เอ้ย ป้า ได้หมากได้ไม้หลายแท้น่ะ โอ้ เพิ่นเอาไปขายบ่เนาะ โดย พี่น้องเอ้ยเนาะ บ่ครบน้องปลาก็บ่เป็นหยัง ต้องขอโทษขออภัยนำพี่น้องเอ้ย ให้เห็นแวบหนึ่ง <laughs> โดย เพราะว่าทางน้องเพิ่นไปขายเครื่อง เป็นแม่ค้าแม่ขายก่อนเพิ่นว่า โดย ซั่นสำหรับคลิปนี้ก็สิประมาณนี้เด้อ พ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสุขุสุคน ขอบบุญขอบคุณที่เข้ามารับชมช่องสาวแก้วแต่ต้นจนว่าจบ แล้วก็บ่ข้ามโฆษณาเด้อเนาะ โดยสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดี อยู่ดีมีแฮงเบิดสุขุสุคนเด้อ ตอนนี้น้องปลาเพิ่นก็เป็นแม่ค้าแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ โดย